เปิดยอดฟอลโล่ IG แอนชิลีพุ่งพรวดยังไม่ทันข้ามวัน จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2021 สำหรับนางสาวผู้ที่คว้ามงกุฎเพชรในครั้งนี้ คือแอนชิลี สก๊อตเคมมิสลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย อายุ 22 ปี สูง 183 เซนติเมตร และหลังจากที่ประกาศผลการแข่งขันมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนั้น เมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของแอนชิลีโดยระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ยอด follower ในอินสตาแกรมของแอนชิลีอยู่ที่ 188,000 แต่หลังจากนั้นยอด follow พุ่งพรวดทะลุ 200,000 ไปเป็นที่เรียบร้อย และดูเหมือนว่าในตอนนี้ยอดจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ